ปีศาจในตัวฉัน ฉันรอดมาได้ ฉันจึงมาเล่าเรื่องราว มีกี่คนที่สามารถชนะความกล้าในวัยเด็ก ฆ่าปีศาจในวัยเยาว์ เป็นความเงียบแห่งศักราช เป็นความเงียบแห่งศตวรรษ เราตอนเด็กๆเนี่ยเราก็จะวิ่งเล่นได้อย่างสนุกสนานแล้วก็มีแรงมหาศาล แล้วก็พอสักระยะหนึ่งเนี่ย แรงเหล่านั้นมันก็ค่อยๆหายไป และเราก็เริ่มรู้ว่า เราสูญเสียพลัง ที่เราเคยมีตอนวัยแรกรุ่นเนี่ย ก็เมื่อเรามีอายุมากขึ้นแล้วก็เรารู้สึกว่า อะไรอาวรณ์ต่อมันแต่ว่าเราทำอะไรไม่ได้แล้วก็คือ เมื่อถึงยามที่เรียกว่า วัยกลางคนเนี่ย เราเริ่มรู้ว่าการเดินทางของเราเนี่ย มันเริ่มที่จะ ใกล้ ฝั่งมากขึ้น รู้สึกว่ามัน มันเริ่มที่จะรู้สึกว่าต้องมีคุณค่าอะไรบางอย่างที่ ที่เราจะไปต่อไปเดินทางต่อไปเนี่ย คือกว่าที่เราจะรู้ว่าการเดินทางของเราครั้งนี้ ในการมีชีวิตขึ้นมาเนี่ยการเป็นมนุษย์เนี่ย บางคนอาจจะรู้ ได้เร็ว บางคนรู้ช้า แต่ถ้าได้รู้ก็ดีกว่าไม่รู้ สำหรับผมเนี่ย เป้าหมายก็สำคัญแต่ระหว่างทางก็สำคัญไม่น้อยเพราะว่าระยะทางที่เราจะไปสู่เป้าหมายมันก็ไกล ความไกลของมันนี่ทำให้เราได้เห็น สรรพสิ่งเห็นสิ่งต่างๆมากกว่าเป้าหมายที่เราจินตนาการไว้ คือมันเป็นสิ่งที่ เราคาดไม่ถึงว่ามันมันจะมีสิ่งเหล่านั้นระหว่างทาง ซึ่งสิ่งเหล่านั้น มันก็จะกลายเป็นคุณค่าที่ติดตัวเราไป สู่เป้าหมายของเรา ลูกคลื่นที่วิ่งไล่ตามเรามา ลูกคลื่นที่วิ่งไล่ตามเรามา เหมือนความตายเยื้อย่าง เงียบเงียบ แต่รู้ว่าอยู่ด้านหลัง สำหรับความฝันของตัวเองก่อน ก็คิดว่าในฐานะนักเขียนในฐานะกวีเนี่ย ก็อยากเขียนงานที่ ที่ตัวเองยังทำไม่ได้ หมายถึงว่าที่จะมาท้าทาย ตัวเอง ก็เป็น คือการก้าวข้ามงานชิ้นเก่าๆของตัวเองนั่นเอง ซึ่งก็เป็น จากฟากฟ้าลงมาสู่ดินดอกไม้ไม่ต้องมีกลิ่นปืนไม่ต้องมีกระสุน ฟืนไม่ต้องมีไฟนกไม่ต้องมีปีกโรงงานแห่งความฝันปล้องควันสีดำปล่อยพิษอันโสมมการเมืองอันโสโครกป้ายสีเปื้อนโลกความงามมากมายย่อยยับแหลกสลายมวลมนุษยชาติกลายพันธุ์เป็นปีศาจยื้อแย่งชิงดีชิงเด่นในนามของชาติพันธุ์สงครามศักดิ์สิทธิ์ครั้งแล้วครั้งเล่าถูกอ้างในนามของพระเจ้า ส่วนความฝันของสังคมก็ โดยเฉพาะสังคมบ้านผมสามจังหวัดนะครับก็ อยากเห็นมันมีความสงบสุข มีสันติภาพแล้วก็ มี มีสถานะเหมือน พื้นที่อื่นๆในโลก ในฐานะมาลายูไทยในประเทศไทยก็ มันมีความ เหลื่อมเหลื่อมอยู่ก็คือ ไม่เชิงว่าเป็นพลเมืองชั้นสองแต่ก็ ยังยัง เหมือนว่ามันยังไม่ถูก establish ในทางสังคม คือมันยังมีการเรียกร้องอะไรอยู่หลายๆประการซึ่งแปลว่า ถ้ามีการเรียกร้องเนี่ย แปลว่าเขายังไม่ได้รับอะไรหลายๆอย่าง ถ้าเขาหยุดเรียกร้องเมื่อไหร่เนี่ยนั่นแปลว่ารัฐได้คืนสิทธิ์ ได้คืน อะไรที่เขาควรได้ ในแง่ มันก็ไม่ใช่แค่พื้นที่สามจังหวัดหรือว่าพื้นที่มาลายูเท่านั้นที่เป็นแบบนี้คือคิดว่าพื้นที่อื่นๆเนี่ย มันก็มีสิ่ง คล้ายๆกันที่ ยังไม่ได้รับสิทธินั้น แต่มันอาจจะถูกบดบังหรือว่าจะถูก กลืน เบลอให้ ให้เหมือนกับว่า มันไม่มีสิ่งนั้นอยู่ แต่ผมก็เชื่อว่ายังมีผู้คนที่พยายามที่จะ ปลุกว่าให้ให้ตื่นจาก ไอ้ ภาพมายาเหล่านี้ที่ถูกสร้างขึ้นว่าเอ้ย เราเหมือนกัน แต่จริงๆอ่ะเราในหลายที่เราไม่เหมือนกันนะพอเราไม่เหมือนกันอ่ะเรามีความต่าง พอเรามีความต่างเนี่ย แสดงว่า ความต่างเนี่ยมันไม่ควรที่จะถูกสลาย มันควรจะถูกชูให้มันเด่น เด่นแต่อยู่ด้วยกันได้